สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วจ้า <laughs> วันนี้ย่าหลานจะมาเล่าเรื่อง ทำไมถึงเปลี่ยน ทำไมเปลี่ยนชื่อ <laughs> เล่าเรื่องเปลี่ยนชื่อ มาจ้าเนี่ยวันนี้ อากาศหนาวๆ ไม่กินอะไรกินข้าวต้ม แต่ชอบใส่กับน้ำ ชอบใส่กับน้ำ ชอบกินข้าวต้มกับน้ำเย็นๆ ไม่ใช่ข้าวต้ม <laughs> อากาศกับน้ำเย็นๆ ก็มาจ้ากินกับย่าหลานกินดีๆเลยลูก มาตักดีๆ อร่อยไหม อร่อย <laughs> วันนี้ข้าวเต็มจานเลย <laughs> อากาศเย็นกินใหญ่ หนูนั่งดีลูก มาแล้วผมกินข้าวกับแม่ จ้ะวันนี้ไม่มีอะไรยำผักกาด ยำผักกาดกับ อะไรล่ะยำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาสลิด ไม่มีอะไรมากมายกิน <laughs> ตามมีตามเกิด กินเพื่อมีชีวิตรอด <laughs> ให้มีชีวิตรอด เลยสู้ชีวิตต่อไป มาจ้ากินข้าวกับย่า กินเมื่อไหร่ก็อร่อย ยำเม็ดมะม่วง เนื้อ ทำไมไม่ค่อยหรอ
นี่บ้านนิ้วผมเลย
หนูกินดีๆ
ครับแม่
เต็มจานเลย จะกินหมดแล้ว ปากใหญ่กว่าท้อง อากาศหนาวๆนึกอะไรไม่ออก นึกกับข้าวไม่ออก
แม่ปองอ่ะ
ครับ
ปอง
ครับลมแรง
ลมแรงเหรอ แม่ปองเหรอ มันแดงแดงอ่ะ
เลย น่ากินแล้ว ย่าเพิ่งเปลี่ยน เรื่องเอ้ยเพิ่งเปลี่ยน อะไรอะ เพิ่งเปลี่ยนชื่อ เพิ่งเปลี่ยนมันจะปีใหม่แล้ว ย่าก็เลยลองเปลี่ยนดู <laughs> เผื่อโชคดี เผื่อโชคดี บุญพาวาสนาส่งเผื่อผ่านเกณฑ์เขา ตอนแรกย่าใช้ ย่าหลานกินนัว ใช้มา 4-5 เดือนมั้ง ย่าเพิ่งทำ 4-5 เดือน เนี่ยพอปีใหม่ย่าก็เลยคิด เปลี่ยนชื่อดีไหม <laughs> โคตรจะร่วงเลย เปลี่ยนมาใช้ชื่อย่าหลานโหนกระแส <laughs> เกาะกระแสเขา ไม่รู้จะผิด ไม่รู้จะผิดไอ้นี่ของเขาของคุณหนุ่มเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าคุณหนุ่มมันจะว่าเขาเปล่า <laughs> แต่ขออนุญาตคุณหนุ่มนะคะขออนุญาตย่าใช้ ย่าหลานโหนกระแสนะคะขออนุญาตหน่อยค่ะ <laughs> พอดี เมื่อปีที่แล้วอ่ะที่ ตอนเกิดเรื่องกับลูกชาย ลูกชายโดนนั่นคดีไอ้เนี่ยแหละประสาทน้ำกรดเมีย ที่ดอนเมืองนั่นแหละ สาดน้ำกรดเมียที่ดอนเมือง แล้วว่าเมียขอเลิก ย่าก็เลยไปออกโหนกระแส
เจ๋ง
ไปออกโหนกระแส
เจ๋ง
นั่นแหละ โหนกระแสเรื่องเด็กๆเรื่องลูกเขาแหละ ไม่เอาไม่ทำลูก เรื่องลูกเขา4 คน กับคนเล็กอีกคนหนึ่ง ที่เขาให้คนอื่นไปเนี่ย ไม่เคาะลูกกินดีๆกินดีๆนะคะ
ค่ะ
ให้คนอื่นไปนั่นแหละ เขาเดินไปออกเพราะย่าโดนโจมตี ย่าไม่รู้เรื่องเขาหรอก ถ้าใครสงสัยก็ลองเข้าไปดูได้ <laughs> วันที่14กันยา ปีที่แล้ว แม่ย่าไปออกคนเดียว เด็กๆก็เอาไปด้วย 4 คนแต่ให้อยู่ข้างล่างให้เฝ้าให้รออยู่ที่รถตู้ เนี่ยลูก พูดไม่เป็นเนาะคุยไม่เก่ง <laughs> พูดไม่เป็น ต้องไปออกโหนกระแสมา เลี้ยงหลาน4 คนมาตลอด เลี้ยงกันก็รักกัน ปู่ก็ทำงาน เราก็อยากหาอะไรช่วย เพราะเด็กโตขึ้นทุกวัน ค่าใช้จ่ายก็เยอะ พ่อเขากว่าจะได้ออก2 ปี 2 ปี ย่าต้องเลี้ยงเด็กๆปู่ก็ทำงานร้านของเก่าวันละ400 400กินกันทั้งบ้าน เราต้องสู้ก็ต้องสู้ ย่าก็พยายามหาทำแบบนี้แหละ เพื่อบุญวาสนาของเด็กๆ จะไม่อดไม่อยาก พอเราผ่านเกณฑ์เนาะบุญวาสนาของเด็กมันก็จะไม่อดไม่อยาก เออพี่ไม่เล่นลูกเดี๋ยวกล้องแม่ล้ม มากินข้าวมาลูกมา
ไม่แม่
กินข้าว เด็กๆก็ไปโรงเรียนกันทุกคน ยังคนเล็ก คนเล็กปีหน้าเนี่ยเข้าได้แล้ว ปีหน้าก็
มาเข้าไปเหรอ พี่เข้าเหรอ
ปีหน้าเข้าได้แล้ว แล้วก็ชุดอีก
ไปนู่น
พี่เขาก็ขยับขึ้นไป ป.1 อีก รายจ่ายทั้งนั้น มากินข้าว
มากินข้าวเอง
แล้วหนูจะไปไหนอะ
มาไป
อากาศหนาวมากเลย ใส่เสื้อสองสามตัวเลย เดี๋ยว ตอนที่ย่าไปออกโหนกระแส กลับมาก็มีเทศบาลเขามาช่วยอยู่ เทศบาลเขาก็เอาเสื้อผ้ามาให้ เอาหมอน เอาผ้าห่ม พัดลมมาให้
โอซี อะโอ อะโท อะที ฮะ เอ เอ โอ
คนเราไม่เคยคิดนะ ว่าตัวเอง จะต้องมา แก่ต้องมาเลี้ยงเด็กทั้งสี่คน เด็กเล็กนะโดนพี่ออกมาลูกออกมาลูก
ฮะ
ออกมากินข้าวลูก
ฮะ
มากินข้าว ต้องมาเลี้ยงเด็กทั้งสี่คน แถม เงินทองก็ไม่มีปู่ต้องทำคนเดียวอะไรเงี้ย ไม่เคยคิด ว่าตัวเองจะดวงตกขนาดนั้น โดนนาทีโดนกล้องแม่ ออกมาลูก
ฮะ
กล้องแม่ล้มออกมา ออกมา
ไม่เฟ
ออกมาเดี๋ยวกล้องแม่ล้ม
มันเนี่ย
เอาวางไว้นั่นเดี๋ยวแม่ทำเอง
ฮะ มาเนี่ยดุกนะ มาเนี่ยดุกนะเนี่ยดุกดุก โอพี โอเมเดฟิว โอเพ ตะบอย ชู ไอชีโอเม
ออกมา นั่งพูดกันสองตายาย ใครคนเราลงล้มไปเราลำบาก ถ้าปู่ล้มไปสักคน ลำบาก จะหาเงินมา ให้กินให้ใช้ แล้วถ้าย่าล้มไปใครจะดูแลเด็กๆ ญาติเขาก็อยู่ต่างจังหวัด อยู่คนละจังหวัด
ทำไมโดนโดนโดนไอจีเป้เป้โอโอเอะเอะเอะ จุดจุดแม่จ๋า
อ๋อ อร่อย กินไปบ่นไป กินไปบ่นไปหมดจานนะ น้องจ้ากิน ข้าวต้มกับย่า ไม่ดื้อไม่ดื้อ หาแม่ เขาโตมาก็เจอหน้าย่าค่ะ จำความได้เขาก็เห็นแต่ย่าเขาเรียกแม่แม่ ขอบคุณค่ะ วันนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ย่าหลาน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นกำลังใจให้ย่าหลานโหนกระแสด้วยนะคะ ชื่อใหม่ค่ะ เผื่อบุญพาวาสนาส่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ